สวัสดีครับ ตอนนี้เฮียเปี๊ยกอยู่ที่ MG Elite สาขาลำลูกกาและตอนนี้นะครับ เราอยู่กับรถไฟฟ้า 100%ที่เป็นกระแสมากที่สุดในตอนนี้คือ MG Maxus 9 เปิดราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Maxus 9 รุ่นนี้รุ่น V นะครับ 2,699,000 บาท มาด้วยขุมกำลัง 245 แรงม้า 350 นิวตันเมตร ขนาดความจุแบตเตอรี่ 90 Kwh และระยะทางวิ่ง 540 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ระบบไฟหน้านะครับมี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ และไฟเป็นระบบ LED ครับ ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันว่ามีอะไรบ้าง ไปครับล้อนะครับมาขนาด 235 55 R19 นะครับ นี่แม็กสวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม และนี่ครับผมประตูไฟฟ้านะครับทั้งสองด้านนะครับ นี่เป็นไง หรูหราอลังการมากครับ บอกเลยโคตรสวยนะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูภายใน เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันไป ด้านท้ายนะครับ ไฟก็เป็นแบบ LED นะครับผมนะฮะนี่กล้องมองหลังนะครับ และกล้องมองจากกระจกด้านหน้านะครับผมต้องบอกเลยว่าสวยงามมากและฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามภายในกันว่าเป็นยังไง ไป มาครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภายในของ MG Maxus 9 คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับมี Ambient Light นะครับถึง 64 สีด้วยกันนะครับ ต้องบอกเลยโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้นะครับ และนี่ครับข้างหน้าผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับอุณหภูมิที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผม และมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบเต็มคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot การเตือนออกนอกเลน TPMS ทุกอย่างมีครบให้หมดเลยนะครับ และหน้าจอด้านหน้านะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ โอ้โห ส่วนจอกลางนะครับ 12.3 นิ้วเป็นจอระบบสัมผัส เครื่องเสียงนะครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ทั้งหมดนี้อยู่ใน MG Maxus 9 นะครับ มาเดี๋ยวมาดูส่วนอื่นกันครับ นี่นะครับคอนโซลนะครับเป็นแบบ Double Layer นะครับมาพร้อมกับ Wireless Charger นะครับมีมาให้ด้วยนะครับกับ MG คันนี้นะฮะรถไฟฟ้า 100%นะครับและมาดูด้านบนครับโอ้โหต้องบอกว่าสวยงามจริงครับกับซันรูฟนะครับด้านหน้านะครับและด้านหลังนี่แบบถอยไปยาวๆเลยนะ panoramic moonroof นะครับโอ้โหเดี๋ยวพาไปดูว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้โหมาเห็นภายในด้านในนี้ฮะแถว2ต้องบอกเลยว่า โคตรสบายนะครับ เบาะแถว2นะครับเป็น captain seat นะฮะและระบบสั่งการทุกอย่างอยู่บนหน้าจอตรงนี้หมดแล้วนะครับเป็นเบาะแยกอิสระนะครับปรับได้หมดเลยนะครับโอ้โหนี่นั่งสบายมากเลยนะครับและด้านล่างลงมาเป็นเบาะรองเท้าด้วยนะครับโอ้โห ไฮโซมาก panoramic moonroof อันนี้เปิดมานี่แบบยาวๆนะไปถึงแถว2เลยนะแถว3เลยนะครับต้องบอกเลยว่า โอ้โหความปลอดภัยเต็มคันไม่พอระบบภายใน option ภายในต้องบอกเลยว่า ล้ำมากนะครับผมและนี่ถ้าสมมุติว่าระหว่างที่เรา อยู่ในรถนะแล้วเราอยากทำงานด้วยนะมาครับ เฮ้ย นี่โต๊ะทำงานก็มานะครับผมสะดวกสบายอย่างยิ่งนะครับนี่เห็นไหมพับเก็บได้เลยวิธีการเก็บก็ง่ายนิดเดียวพับเก็บปั๊บดัน ฟับ ล็อก เฮ้ย ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้ และนี่ครับคือ MG Maxus 9 นะครับเปิดราคาเรียบร้อยแล้ว 2,699,000 บาทลูกค้าท่านใดสนใจทัก MG A-List